สวัสดีครับ พบกับพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากแผนที่อากาศ ภาคใต้ฝั่งตกวันนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบน บริเวณจังหวัดระนอง กระบี่ พังงา และภูเก็ต มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งส่วนมากในตอนบ่ายและค่ำ ส่วนทางตอนล่างบริเวณจังหวัดตรังและสตูลมีเมฆบางส่วน สำหรับอุณหภูมิสูงสุดวันนี้คาดหมายอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันวันนี้ใกล้ฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่ง ถึงสอง เมตร สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม โทร เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน